มกราคม2532แต่ว่าวันนี้ขอทบทวนถอยหลังไปเป็นเรื่องราวของวันที่4มกราคม2532เมื่อวันที่4มกราคมเดินทางกลับมาถึงวัดจากกรุงเทพจากซอยใช้ลมมามาถึงวัดเย็นวันที่3เพราะตกกลางคืนก็รู้สึกว่าปวดท้องมาก ทอนนี้เวลาเวลานั้นก็เป็นอะไรบ้างยังไม่ขอกล่าวมาถึงคืนวันที่สบรรดาแต่พุทธบริษัทอาการปวดท้องก็ยังมีมากตามปกติเวลานั้นเป็นเวลาประมาณ22่สนาฬิกาอาการก็เริ่มร้อนอาการปวดท้องก็หนักมีอาการคล้ายเป็นบิดรู้สึกโอจาระแข็งมาก พราะไปซอยไซลมมาทุกคราวบรรดาท่านผู้บริษัทโรคที่มีอยู่ก็ทวีขึ้นสามสีเท่าเพราะต้องนั่งเครียดทั้งวันและมีการพูดแต่ว่าบรรดาท่านผู้รับฟังและผู้มาเห็นคงจะไม่ทราบว่าป่วยเพราะทั้งนี้เพราะว่าต้องใช้คันติยาหนักถ้าถามว่าใช้ได้อย่างไงก็ขอตอบว่าใช้แค่จะเพึงใช้ได้ถ้ามันเกินวิสัยจริงๆก็ร้องเหมือนกัน ก็ลุกไม่ขึ้นเหมือนกันมันดูแต่พระอัสสชิซึ่งเป็นสาวกครุนแรกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทิเจ้าก่อนที่จะนิพพานที่กับโรคไป็รกก่อนที่จะนิพพานที่โรคกระเพาะอย่างหนักโรคกระเพาะพอเกิดขึ้นแล้วทั้งปวดทั้งเสียดอดทนไม่ไหวจนกรงทั่งคิดในใจว่าเวลานี้เราเสื่อมจากความดีสชยแล้วเลย ยังให้พระไปตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาสมเด็จพระบรมศารรมสดาเสด็จมาท่านจะลุกจากที่นอนองค์สมเด็จพระจินยบรก็ทรงตัดว่าอาสัชินอนตามนั้นเถอะแต่ทายคตจะนั่งในที่ที่เขาจัดให้นั่งตามสมควรเวลานั้นท่านกล่าวทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าเวลานี้ทุกขเวทนาหนักก็จ้าค่ะข่าพระพุทธเจา้าทนไม่ไหว องสมเด็จพระจอมไตรปริรกมาสัจธรนดาจึงได้มีพุทธิกัติกาทกาว่าอาาัจฉิเชิญระงับกายสังขระงับกายสังขารไม่อยู่หรือนั่นจะหมายความว่าใช้อนาปานุสติกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกถ้ากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกถ้าจิตเป็นสมาธิตามสมควรทุกเวทนาจะคลายตัวท่านก็กราบทูลองคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทนไม่ไหวพระเจ้าค่าระงับไม่อยู่ ท่านยังกราบเรียนองค์สมเด็จพระบรมครูว่าปันเต๋อพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระผู้เดียวค่ะความดีที่ข้าพระเจ้าได้มาแล้วคนจะถลายตัวไปแล้วองค์สมเด็จพระบรมทิพข์แก็ยืนถามว่าอาสัชิเธอเห็นเธอถือว่าร่างกายเป็นของเธอหรืออาสัชชิก็ตอบว่าไม่ใช่เจ้าค่ะท่านถามว่าหรือเอว่าหรือว่าเธอเห็นว่าเธอเธอมีในร่างกายอาสัชชีก็ตอบว่าไม่ใช่ รวมความว่าถ้าอาสัชิยังถือว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเมื่อ่าสัชิตตอบอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระปฏิแป้วก็มีพระพฤติกาตัดว่าอาสัชิความดีของเธอไม่เสื่อมความดียังทรงตนอยู่หลังจากนั้นไม่นานไม่องค์พระอาสันชิพบองค์สมเด็จพระบรมครูแล้วไม่นานก็นิพพานนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นที่ว่าขัานติมันก็จะทนได้ยแค่จะพอทนไหวถ้าเกินกําลังมาเมาื่อไรอาตมาก็เช่นเดียวกับอาสชัชชิแต่ว่าพระอาสชัชิท่านเป็นพระอรหันต์ในสมัยตอนต้นพุทธกาล <c oughs> เป็นพระอรหันต์ที่มีกําลังยิ่งยวดม,มากเพราะมันยังไม่มีใครเป็นตัวอย่างไม่มีใครเป็นแบบฉบับพระอรหรันต์ การไปรันเวลานั้นต้องใช้กําลังใจสูงมากมีความฉลาดมากมีความอดทนมากมีความเข้มแข็งมากอาตมาเองไม่ใช่พระอรหันต์อย่างพระอาาัจจิอาตมาเองก็ยังเป็นพระปกติธรรมดาแม่งขันติทีาจะทนก็คือแค่เอาแค่ทนได้ถ้าไปเกินกําลังก็ทนไม่ไหว ถ้ายังทนได้อยู่เพียงใดบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้งหลายก็ยังคุยกับบรรดาท่านทั้งหลายได้ถ้าทนไม่ได้มาะไรก็นอนคนเดียวเมื่อนั้นเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการธรรมะธรรมะของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มีความเข้าใจในร่างกายเป็นสําคัญมีปัญญายาทุกข้อก็คือร่างกายให้พิจารณาร่างกายตามความเป็นจริงว่ราร่างกายเป็นโทษร่างกายเป็นทุกข์ ร่างกายหน้าเบื่อหน่อยร่างกายนี่เราควรจะวางเฉยเพราะว่าคืนไปติดเอาจิตใจติดตามร่างกายคิดว่าร่างกายจะไม่แก่มันก็ต้องแก่คิดว่าร่างกายจะไม่ป่วยไข้ไม่สบายมันก็ต้องป่วยคิดว่าร่างกายจะไม่มีทุกขเวทนามันก็ต้องมีทุกถ้ากําลังใจเราฝืนเราก็มีทุกกำลังใจไม่ฝืนก็ไม่มีทุกยอมรับมันถ้าความแก่เข้ามาถึงก็ยอมรับความแก่ เมื่อความป่วยเข้ามาถึงก็ยอมรับว่าธรรมดาร่างกายมันจะป่ยวยเรื่อความตายเข้ามาถึงก็ยอมรับว่าเป็นธรรมดาร่างกายมันต้องตาย <c oughs> แล้วก็พยายามหนีร่างกายด้วยการคิดว่าขึ้นชีว่าการเกิดอย่างนี้มีกับเราชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายต่อไปการเกิดมีร่างกายให้ประกอบไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เราจะไม่มีอีกเรื่องนี้ก็จบก็หยุดเพียงแค่นี้บรรดาท่านุทธบริษัทเพราะว่าจะจะเบื่อเกินไป ต่อไปก็มาคุยกันเมื่อมันปวดท้องหนักๆก็คิดในใจว่าทุกขเวทนาหนักมากเกือบจะทนไม่ไหวเวลานั้นก็นอนอยู่คนเดียวตาปกตินี่อยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ใกล้เพราะว่าการอยู่ใกล้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์จะทําให้คนอยู่ใกล้มีได้ความทุกข์ความเดือดร้อนน้อยก็ไม่ลงเพราะทุกขเวทนามันมีทุกวันทุกคืน ยังรวบรวมกําลังใจเท่าที่จะเป็นทำได้คิดว่าเราไปหาลลวงนดีกว่าไปถามท่านลวงดูทดีว่ามันจะตายแล้วยัง <c oughs> ถ้ามันจะตายจะเตรียมตัวตายตั้งป้อมไว้แต่ก่อนที่จะไปหาหลวงก็ท่างต้องใช้สังขารปุปเกขาย,ยาน กำลังใจถึงที่สุดเท่าที่พึงทําได้ทั้งคือังขารถเปกนขายานี่มีหลายระดับธรรมดาแต่พุบริษัทขันชานโลกีก็มีสังขารเปกขยนขายาาพระโสดาภีทาคานาคารานก็มีสังขาระเปกขยนายยาด้ว,วาการวางเฉยในสังขารเป็นไปตามขั้นของกาลังใจไม่ใช่ว่าจะมีแต่เพาะพระอรหนอย่างเดียวเมื่อมีกําลังใจดีพอสมควรจิตว่างจากอารมณ์อื่น ไม่มีนิวรณ์เข้ามาแทรกอารมณ์เป็นสุข,ขเ็ราอาศัยอนนาปานุติตเป็นพื้นฐานกร็รวบรวมกําลังใจไปแดนที่สุดเท่าอยู่เพ,พิงไปได้ก่อนเข้าไปนั่งอยู่ที่บ้านและที่วิมานหลังนั้นว่ากันตรงไปตรงมาดีกว่ายังไงยังไงใครก็รู้ว่าสอนคนมามา,มากแล้วก็ไปแปลกใจวิมานมันสวยสดางดงามกว่าเดิม เรื่องประดับประดาก็มีมากที่นั่งที่นอนก็ดีกว่าเก่าเยอะแพลวราแปไปนัยยับก่อนก็แพลวราวอยู่แล้วคราวนี้มันสวยกว่ามากทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มขึ้นมามากพอไปถึงดินแดนนั้นก็มีจิตใจชุ่มชืน่นพอนั่งเรียบร้อยกบไปกล่าวว่าท่านพ่อท่านแม่ชาตินดีตที่ท่านไปนิพพานแล้วมั่งยังไม่ไปนิพพานบ้างท่านไปเยี่ยมกันมากมายนับกันไม่ได้ ่านมาถึงได้ประกาศตัวว่าท่านเป็นพ่อชาตินั้นแม่ชาตินี้แต่ละคนก็ประกาศในรั์อารมณ์ใจก็สดชื่นแล้วต่อมาพ่อแม่ของเด็กพันดาแม่ของเด็กก็มาเยี่ยมกันหลังจากนั้นกระปลาอดว่าปลากระบอองค์สมเด็จพระกัมวันที่นิพานไปแล้ว28องค์84องค์พวกนก็มาเยี่ยมท่านบอกว่าคุณร่างกายยังไม่ถึงเวลาจะตาย ควรยับยั้งกำลังใจไว้ก่อนสถานที่นี้จะมาได้แน่นอนแต่เวลาจะมายังไม่ควรจะมาอยู่ช่วยกันก่อนเมื่อกราบทูลท่านบอกว่าขันห้ามันจะทนไม่ไหวพระเ้าวะท่าแต่กระอตว่าทุกเวทนายังไม่ไม่ถึงขั้นอัตตาสัชชิถ้าสัจชิท่านเป็นมากกว่านี้เธอยังมีกำลังน้อยกว่า พยายามรักษาใช้ยาปกติที่มีอยู่ที่หมอให้ต่อไปร่างกายจะเปลี่ยนจะโปร่งขึ้นในวันพรุ่งนี้จะคลายตัวมากกว่านี้ในวันมะรืนนี้จะดีขึ้นมากอีกหน่อยต่อไปร่างกายจะโปร่งเมื่ออยู่ที่นั่นพร้อมที่สบายใจท่านบอกว่าเธอกลับได้ยังไม่ควรจะคิดว่าจะอยู่เลยก็กลับลาท่ากลับลาพ่อลาแม่กลับหมดเมื่อกลับมาถึงที่แล้วก็คิดในใจพอทรงอารมณ์ได้ ก็ตั้งใจงคิดว่าประเดี๋ยวเราจะไปหาลง <c oughs> วงก็ลุกจากที่นอนออกจากสถานที่จะไปหาท่านหลวงแต่ว่าบรรดาท่านผู้ฟังอุปสรรคย่อมเป็นอุปสรรคเป็นของธรมธรมดาธรรมดามุอุปรรกที์ธรรดาท่านพุทธบริษัททัหลายโดยทุนหน้าต้องเตรียมพร้อมไปก่อนว่าการจะไปไหนก็ดีการจะทํางานทุกอย่างก็ดีต้องคิดในอุปสรรคก่อน ไม่แต่การประกอบอาชีพต่างๆก็ต้องคิดถึงอุปสรรคก่อนอุปสรรคมันต้องมีกับคนทุกคนพอเคลื่อนจากที่ก็ปรากฏว่ามีหญิงแก่คนหนึ่งผิวขาวรูปร่างเพียวอายุประมาณเจ็ดสิบปีอายุเนี่ยขอประมาณ <c oughs> เธอนั่งขวางทางเลีกเท้าซ้ายเธอก็ขวาง หลีกทั้งขวาเธอก็ขวางเดินตรงเธอก็ขวางก็ถามเธอว่าเธอจองวินจองกรรมอะไรกับฉันทำไมยังขวางทางเดินของฉันที่ฉันจะไปหาลงุงถ้าเธอมาขวางทำไมเธอก็ยิ้มบอกว่าไอ้ที่ฉันขวางเนี่ยฉันยังไม่ต้องการให้ไปหาลงุงเอาทีงมละอย่านึกว่าพระนี่เก่งกว่าผีผีเก่งกว่าพระ ก็ถามได้ว่าเธอต้องการอะไรเธอตอบว่าตามฉันมาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอก็นำหน้าฉันจะตามไปก็ไม่ทราบว่าเธอจะพาไปไหนเธอก็พาเดินเลื่อยขึ้นไปทางด้านทิศเหนือชันขึ้นไปชันขึ้นไปปรากฏว่าดินแดนนั้นเป็นดินแดนแห่งเขาพระสุมเมนเป็นทางที่ราบเรื่อนสวยสดสวง,งามมากขึ้นไม่เหนื่อย พอถึงยอดเขาสุมเมฆก็ปรากฏไป,ไปถึงท่านปัญญสิกขาเทพบุตรเป็นที่รวมใกลบ้บรรดุคำพลศิลาอาจไปถึงเธอก็นั่งอาตมาผู้พูดก็นั่งก็อยากจะทราบว่าเธอฟ้องอะไร,รอเปล่าถ้าคิดว่าไปหาพิพภกศาสวรรค์ชันเอาดึงเธออาจจะฟ้องนั่งอยู่แล้วก็ถามท่านปัญญสิกขาเทพบุตรว่าหญิงคนนี้คือใคร ท่าน,นก็ตอบว่าเป็นหญิงคนหนึ่งที่มีคนเขาถามคนที่ซอยสายลมว่าเธอตายไปแล้วเธอไปไหนแน้วท่านเองท่านก็ตอบสั้นๆว่าคิดว่าเธอมีความสุขเพราะว่าคนคนนี้ทําบุญไว้มากเวลาใกล้จะตายเวลานั้นภาพเวลาก็ถามภาพเกิดกับคุณว่าหญิงคนนี้ถวายผ้าไตร หญิงคนนี้เคยสร้างพระพุทธรูปถวายในพุทธศาสนาแต่ความจริงบุญของเธอไม่ได้ทําแค่นั้นเธอทําไม่มากกว่านั้นเป็นคนใจบุญเรื่องบาปเป็นของธรรมดาของคนที่เกิดมาต้องมีบาปแต่ก็เธอก็เป็นคนใจบุญหนักไม่เคยถวายสังฆทานที่เป็นอาหารกับพระเคยถวายสังฆทานเป็นของแห้งเคยทําบุญบชพระเคยทําบุญทอดกรถิน จิตใจของเธอจริงๆจับจูดที่ผ้าไตรคับพุทตลูกจึงหันมาถามเธอว่ามีความจริงเป็นอย่างนั้นไหมเธอก็ตอบว่าเป็นความจริงถามเธอว่าบ้านอยู่ที่ไหนเธอก็ยิ้มยิ้มเธอก็บอกว่าเวลาที่คนเขาถามปัญหาเขาบอกบ้านแล้วมีเจ้าค่ะเขาบอกจังหวัดอยู่แล้วก็เลยถามเธอว่าบ,บนสวรรค์ชั้นดาวดึงรับผู้หญิงกแก่ๆแบบที่มีเขาด้วยรือ นางฟ้าก็ดีเทวด,ดาก็ดีพรมก็ดีที่มีรูปร่างแก่แล้วไม่มีเทอก็ตอบว่าเท่าที่เห็นแก่จะได้ทราบว่าคันมืดตายอายุเท่าไหร่ถ้าถามถึงอาการตายของเธอเธอบอกว่ามีอาการมีการร้อนในท้องใน้การแน่นในหน้าอกนิดไม่มากนักต่อมาทิศะาก็มอนความร้อนถึงทิศตาก็พ่า เวลานั้นจิตใจของเธอไม่ได้นึกอะไรมากนึกอย่างเดียวว่าเวลานี้เรานับถีพระพุทธเจา้าเราเคยสร้างพระพุทธรูปไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นพระพุทธรูปขนาดหน้าตักเก้านิ้วที่ใหญ่ที่สุด <c oughs> <c oughs> นอกจากนั้นก็จะไหวสังฆทานเป็นพระพุทธรูปหน้าตักขนาดห้านิ้วบ้างสี่นิ้วบ้างเคยต่ไห้สังฆทานที่เป็นวัตถุแห้งเยอะมีผ้าไตร เ,เคยจะไหวสังฆทานที่เป็นอาหารก็เยอะภาพทั้งหมดก็ปรากฏเธอเวลานั้นก็ปรากฏมีภาพแมวกับภาพสนกกุนัขเกิดขึ้นเจ้าแมวกับสุนัขนี่เป็นภาพที่เธอเลี้ยงเธอเลี้ยงไว้ให้ความเมตตาปราณีเจ้าแมวเจ้าสุนัขก็มาหนอบมอบอยู่ข้างๆจิตเธอก็มีความรักอาศัยภาพทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏเธอบอกว่า ทุกขเวทนาที่ปรากฏในร่างกายมันก็สลายตัวไปเพราะจิตไม่เกาะจิตไปเกาะภาพพระพุทธรูปบ้างจิตไปเกาะภาพใจการถวายทานบ้างเกาะภาพเกาะแมวบ้างก็เลยไม่รู้ทุกขเวทนาเวลานั้นปรากฏอารมณ์เป็นสุขแล้วต่อมาก็เห็นภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเสด็จมาใสาสะอาดมากแส,สงสว่างยิ้มแย้มแจ่มใส ทรงแยบประดุน่ารักกำลังสวยดินมพี่ปากแดงผิวขาวค่อนกลางเหลืองรูปร่างลักษณะโปร่งสวยมากจิตใจเธอก็จับพระพุทธเจา้าถ้าปายกดภายหลังต่อมาอีกที่ต่อยพระก,รก็เหน็นเทวดากำนางฟ้ามากเทวดากำนางฟ้ามีความสดสดมังมามากมีเทวดากำนางฟ้าก็ร้องชวนเธอ ว่าขอให้ไปสวรรค์ด้วยกันเถิดฉันอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงแต่ว่าเท่าที่ปลากฏเวลานั้นเฉพาะเทวดากำนางฟ้าบวสรชนชั้นดาวดึงเท่านั้นเธอก็จิตติดใจในนงางฟ้าในที่สุดจิตออกจากร่างรูปร่างหน้าตาก็เป็นนางฟ้าสวยสดงงามเมื่อเธอพูดจบก็ปลายกรร่างกายแก่หายไป มีร่างกายสดใสเป็นนางฟ้าสวยสดงามแพรวพรายับสวยมากเมื่อถามว่าเท่าที่บอกให้มาให้ตามมาน,นี้ต้องการจะรู้อะไรเ่อก็ตอบว่าอยากจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวจริงๆที่ท่านตอบเขาว่านั้นยังตอบน้อยไปก็เลยบอกว่าฉันกำลังป่วยมากและก็เหนื่อยมากคอก็แห้งเสียงไม่ออกว่าคิดอะไรไม่ออก เห็นภาพชัดๆแค่พระพุทธรูปกับกับเพ้าไตรลอยู่ข้างหน้าเธอเธอก็บอกว่าต้องการในทราบตามนี้จึงถามเธอแต่ว่าต้องการอะไรอีกเธอก็อดเธอก็อยากเธอถามว่าอยากจะดูวิมานเช่นไหมก็ตอบเธอว่าอยากจะดูแล้วถามว่าวิมานเธอได้มาจากอะไรเธอก็ตอบว่าสงฆทานถัง ที่ถวายท่านท่านแบ่งไว้เป็นสองอย่างคือโดยเฉพาะอย่างยิงย่งสตังที่ถวายร่วมสตังที่ถวายร่วมนั้นท่านไปใช้เป็นสังฆทานบ้างสร้างวิหาราทานบ้างสร้างวัตูบา้างนั้นอาศัยที่เงินของฉันมีส่วนวิหารฐทานท่ันยังมีวิมานถามว่าวิมานขขาเธออยู่ที่ไหนเวลานั้นก็ปรากฏว่วิมานลอยมาเป็นวิมานทองคํา แต่ว่าบนยอดเป็นแก้วพื้นเขาไม่มานเป็นทองคําสวยสดก็งามมากมีนางฟ้าประจําอยู่สามพันคนนางฟ้าก็สวยสดงามบรรดาน,นางฟ้าทั้งหลายที่เห็นเข้าเธอก็ลงมาไหว้ก็ถามเธอบอกว่าวิมายของเธอเป็นทองคำเพราะอาศัยบนอะไรเธอก็ตอบว่าอาศัยบนวิหารทานบ้างสังฆทานบ้างเลี้ยงสัตว์บ้าง ถ้มีวิหารทารเป็นบัจจัยแต่กำลังใจต่ำไปนิตตว,วิมานทองคําถามว่ายอดพิมาของเธอมันแปลกแทนนี่เป็นทองคําอย่างวิมานอื่นก็กลับกลายเป็นแก้วแพวรวิยับเธอก็ตต่ว,ว่าที่เป็นแก้วนะฉันชอบใจมันดกแก้ว <C oughs> ไปทีไรฉันชอบใจเพราะยอดมนันดกเบื้องบนของมนันดกท่านรังคาขึ้นไปนี่ชอบแต่ว่า ความสนใจในตัวใครเขาขงนนสนใจน้อยไปถ้าเข้าไปที่นั่นเป็นพระที่ไหนก็มีจิตชุ่มชื่นเขียนว่าพระองค์สิ่สิบบางสิบเอ็ดบ้างอย่างนี้เป็นต้นฉันก็พอใจพระทุกองค์ติดภาพติดใจในพระตายมาแล้วก็ได้วิมาณอย่างนี้ก็ <c oughs> ถามเทวบอกว่านอกจากนี้เธอมีอะไรอไหมเทวก็ตอบว่าท่านจะไปเขียนหนังสือ เล่มนี้เป็นเล่มที่หกอยากจะฝากฝากไปถึงลูกถึงหลานว่าถ้าท่านเขียนหนังสือท่านลูกหลานเขาจะทราบบอกว่าฉันเป็นหญิงชาเชื้อชาติจีนให้หมายความว่าพ่อก็เจ็กแม่ก็จีนเป็นเจ็กทั้งพ่อทั้งจีนทั้ง,ท,งทั้งพ่อทั้งแม่ การเกิดมาในแต่กลุ่มของจีนว่าแต่ว่าอยู่ในเขตพุทธศาสนามีศรัทธาในพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็กชอบการให้ทานเรื่องความโกรธความไม่ชอบใจก็มีบ้างเป็นของธรรมดาและในกาลที่สองสิงห์ก็รักษาบ้างตอนเด็กๆก,ก็ไป,ปไปวัดกับแม่รักษาสินบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็เป็นบุญ แม่ให้ใส่บาทก็ใส่บาทบ้ทางทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องว่าใส่บาทมีสงบุญยังไงก็ได้บุญเวลาพระเทศก็ต่างใจฟังพระเทศบ้างต่างใจฟังบ้างคิดเรื่องอืนงง่นบ้างถึงแม้ไม่ไม่สมบูรณ์แบบก็ได้บุญแล้วต่อมาก็ชอบในการถวายสังฆทานสังฆทานนี่ชอบมากการเลี้ยงพระก็ชอบเลี้ยงพระก็เป็นสังฆทาน ฉังก็ทานแห้งก็ชอบที่ชอบมากที่สุดก็ฉังก็ทานที่มีพระพุทธรูปมีผ้าไตรแล้วมีอาหารแห้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าไตรติดตาติดใจมากกับพุทธรูปตอนมาถวยายเมื่อขณะตอนต้นถวายพุทธรูปองค์เล็กๆจิตใจก็ไมช่มชมื่นก็อยากได้องค์ใหญ่ๆก็เลยทําบุญด้พุทธรูปหน้าตัก้านิ้วเพราะในโลกเขาถือเลขเก้ากัน อะไรอะไรก็เลขเก่าอะไรอะไรก็เลขเก่าแต่ความจริงเลขเก่าไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีความหมายเด่นไปกว่านั้นถ้าว่าฉันฉลาดพอฉันจะใช้พระสิบสองนิ้ว <c oughs> ถ้าสิบสองนี้ไปชินาราชจะดีมากว่าสวยสดคดงามมากแต่ที่บังเอิญคนข้างๆบ้านบ้างเพื่อนกันบ้างลกูกหลานบ้างเขาบอกเก้าดีเก้าดีเก้าหน้าเก่าหลัง แต่ความจริงก้าวหน้าก้าวหลังนี่มันไปไม่ไกลก้าวหน้าไปหนึ่งก้าวถอยหลังนึก้าวก้าเท่าไรก็อยู่แค่นั้นกระรวมความอาทนาก็น่าจะไปสูงกว่านี้แต่กาลังใจก็ดีไม่สมบูรณ์แบบก็อยากจะแนะนําให้ลูกห้ลานขึ้นที่ว่าบาปทํากันแล้วก็พอกันเสียทีห้พยายามทรงตัวความดีสร้างอย่างน้อย,อยจิตใจตั้งในฐาน ทิดว่าทานการให้จะมีในเราจะนี้อย่างหนึ่งรายการในสองศีลรักษาทุกวันไม่ได้รักษาบ้างเป็นประจำวันรายการในสามกิจที่ฉันทาคือฉันบูชาพระฉันทุกวันตอนหัวค่ําก็บูชาพระตอนเช้าตู่ฉันก็บูชาพระฉันไม่มีเวลาภาวานาม,มากอย่างเขาแต่อาศัยการบูชาพระเป็นกำลังใจภาพของฉันติด จิตใจในภาพพระพุทธรูปมากฉะนั้นเวลาจะตายภาพพระพุทธรูปจงปรากฏและจึงในที่สุดมีพระเจ้ามานี่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ตากว่าท่านไปพบลูกพบหลานฉันบอกตัวว่าฉันมีความสุขถามเธอว่าชื่ออะไรเธอก็ยิ้มเธอตอว่าฉันไม่บอกเพราะเขาบอกชื่อท่านแล้วที่ซอยสายลม ก็รวมความวาเมื่อเธอไม่บอกก็ไม่รู้รู้ก็ไม่พูดถ้าเธอไม่บอกเวลานี้เธอแสดงว่าเธอเธอปกปิดชื่อของเธอเธอก็บอกว่าใช่ฉันปกปิดชื่อของฉันเพราะชื่อของฉันนี่คนรักก็มีคนเกลียดก็มีถ้าท่านไปพูดว่าฉันมีความสุขคนที่เกลียดฉันเขาก็จะดา่าเขาจะหาว่ามีความสุขไม่จริงแังนเมื่อเขาด่าฉัน คาํคาด่าคาสาปแช่งมันไม่ถึงฉันไม่จะถึงเขาจิตใจเขาจะสมองจะเพิ่มบาปขึ้นมาอีกก็จงอย่าบอกชื่อเลยก็แล้วกันก็วงความว่าวันนี้เลยไม่ได้ชื่อเลยไม่ได้ไปหาลงกันบรรดาท่านพุทธบัยษัตต่อมาก็อาจมาคุยกับท่านปัญาสิกขาที่ปรากถามว่าหญิงคนนี้ตามบัญชีของท่านมีบุญวาสนาบารมีเท่าไหร ท่านปัญญาสิกขาถามว่าท่านถามหมายนิพพผ่านใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ท่านก็ตอบว่ายังกําลังบารมียังอ่อนอยู่ยังจะไปนิพพานไม่ได้ท่านนี้เว,นเ,วนเว้นแต่ว่าถ้าเธอมาอยู่สวรรค์แล้วตั้งใจประเป็นความดีเพื่อนิพพานต่อไปอาจจะไปได้แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเทวดาแระพรมจะพยากรเป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระชินวรจะพยากรแต่พระองค์เดียว แต่ถึงอะไรก็ดีถ้าเธอทำความดีความดีก็จะช่วยเธอเอาละบรรดาแทนพุทธบริษัทในเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีดีก็ขอเตือนบรรดาแทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการธรรมะเอาเรื่องราวต่างๆมาคุยส่งกำลังให้เพื่อสร้างความเพลินบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลายจงรักษาความดีสี่ระการไว้คือหนึ่งรู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันสองพูดไพเราะใช้วาจาดีๆ สารช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกันสี่ไม่ถีอตัวคุณธรรมสี่รายการนี้บรรดาทตานพุทธบริษัทจะเป็นปันจจัยทั้งหลายมีความสุขความรักกันอ้บิบรรดาทตานพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาทตานพุทธศาสนิกชนู้นนนรบฟังทุกท่านสวัสดี